ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ก่อนอื่นเลยต้องขอเรียนท่านผู้ฟังทุกท่าน ตอนนี้ทางเราได้มีช่องทางการติดตามรับฟังเพิ่มเติม ผ่านทางเพจ Facebook ใช้ชื่อเพจว่าสายกลางทางธรรม ฝากท่านผู้ฟังกดติดตาม กดถูกใจเพจของทางเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานได้จัดทำเผยแผ่ธรรมะคำสอนดีๆจากครูบาอาจารย์ การให้ธรรมะเป็นทาน ถือเป็นการให้ทานที่ได้บุญสูงสุด เพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมอนุโมทนาบุญ และส่งต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ ก็ถือเป็นการสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่เช่นกัน ห้องรก บ้านรก หลายคนคงคิดว่าเป็นแค่เรื่องของนิสัย แต่คุณรู้ไหม มันสะท้อนและส่งผลเรื่องเงิน เรื่องชีวิตอย่างไม่น่าเชื่อ บ้านรกยังไงยังไงก็ไม่น่าอยู่ แต่หลายๆบ้านก็ไม่มีเวลาจัดการทำความสะอาดเสียที ปล่อยให้บ้านรกเลอะเทอะ แต่เชื่อหรือไม่ว่าหากปล่อยให้บ้านสกปรก ไม่เก็บข้าวของให้เป็นระเบียบ นอกจากจะทำให้บ้านไม่น่าอยู่แล้ว บ้านที่รกรุงรังยังเป็นที่บ่มเพาะเชื้อโรค แถมยังสะท้อนถึงฮวงจุ้ยที่ไม่ดีอีกด้วย วันนี้เราจึงรวบรวมหลักการแก้ฮวงจุ้ยไม่ดีจากบ้านรกมาให้กับท่านผู้ฟังไปปรับแก้ เผื่อว่าบ้านมุมไหนของท่านผู้ฟังรกรุงรังอยู่ จะได้จัดเก็บจัดวางให้ถูกหลัก แล้วชีวิตจะได้ดีขึ้น 1. จัดวางเครื่องเรือนไม่ดี ชีวิตไม่เจริญ ข้าวของเครื่องใช้ต้องจัดวางให้เป็นระเบียบ อย่าวางระเกะระกะ โดยเฉพาะส่วนที่เป็นทางเดินภายในบ้าน อย่าให้ทางเดินรก หรือมีสิ่งกีดขวางทางเดิน หากภายในบ้านมีข้าวของเครื่องใช้น้อยชิ้นยิ่งดี ส่วนของรกๆให้จัดใส่กล่องให้เป็นระเบียบ เพื่อให้โชคลาภจะได้เข้าบ้าน มีความเจริญรุ่งเรือง ทำอะไรราบรื่นปลอดโปร่ง 2. ย้ายเข้าบ้านที่เคยมีคนอยู่แล้ว อาจไม่มีโชค หากจำเป็นต้องย้ายไปอยู่บ้านที่เคยมีคนอยู่มาก่อนแล้ว ให้นำหิ้งพระเข้าไปสู่ตัวบ้านนั้นเป็นสิ่งแรก จากนั้นให้ตัดเล็มต้นไม้ใบหญ้ารอบๆ แล้วปัดกวาดเช็ดถูบ้านให้สะอาด 3. ครัวสะอาดช่วยแก้ปัญหาเรื่องเงินทอง หากคุณกำลังมีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทอง ควรจัดห้องครัวให้สะอาดและเป็นระเบียบ โดยเฉพาะบริเวณเตาไฟ ครัวสะอาดจะช่วยเรียกโชคลาภ เงินทองเข้าบ้าน ซึ่งหากครัวสกปรกจะทำให้เงินทองรั่วไหล คนในบ้านแตกแยก และมีเรื่องขัดแย้งกันเสมอ 4. ต้นไผ่ ไม้พุ่มกั้นกองขยะ หากหน้าบ้านเป็นกองขยะรกร้าง มีสิ่งของที่ไม่ได้ใช้ วางกองระเกะระกะเต็มไปหมด ตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว อาจส่งผลให้เกิดอาการเจ็บป่วยกับผู้ที่อยู่อาศัยภายในบ้านหลังนั้น วิธีแก้ไขคือการหาต้นไผ่มาปลูกไว้หน้าบ้าน หรือจะปลูกไม้พุ่มกั้นกองขยะหน้าบ้าน ก็จะช่วยบรรเทาปัญหาเหล่านั้นได้ 5. ห้องรับแขกแคบ ขาดแคลนโชค ห้องรับแขกเป็นพื้นที่ที่โชคลาภจะไหลเข้ามา ถ้าห้องรับแขกเล็ก เจ้าของบ้านควรจัดข้าวของและเครื่องใช้ภายในห้องให้เป็นระเบียบ เพราะหากห้องรกจะทำให้บ้านไร้โชค การเก็บของแนะนำให้เก็บใส่กล่อง ส่วนเก้าอี้รับแขกควรจัดชิดไว้ตรงมุมห้อง เพื่อเหลือพื้นที่สำหรับเดิน 6. หน้าต่างกับต้นไม้ บ้านที่มีต้นไม้แผ่กิ่งก้านสาขามาระเกะระกะบริเวณหน้าต่าง เชื่อกันว่าจะทำให้คนในบ้านมีเหตุให้ต้องทะเลาะเบาะแว้งกันตลอดเวลา วิธีแก้ไขคือตัดแต่งกิ่งไม้ที่เกะกะให้เรียบร้อย แต่สำหรับบางบ้านที่ไม่ชอบตัดต้นไม้ใหญ่ ก็อาจจะหาระฆังลมมาติดไว้ที่หน้าต่างแทนก็ได้ 7. Living Room จัดแต่พอดี บ้านบางหลังใส่ใจตกแต่งห้องนั่งเล่นมากที่สุด ดังนั้นจึงนำข้าวของตกแต่งต่างๆ มาประดับประดาจนกลายเป็นรกรุงรังเต็มห้อง นั่นเป็นสาเหตุให้ชีวิตของคนในบ้านวุ่นวาย ไม่มีความสุข วิธีแก้ไขคือจัดห้องนั่งเล่นนั้นให้โปร่ง โล่ง สบายตา จะได้นำพาแต่สิ่งดีๆ มาให้สมาชิกในครอบครัว 8. ใต้เตียงไม่ใช่ที่เก็บของ หลายคนเห็นที่ว่างใต้เตียงเป็นที่สำหรับเก็บของ ดังนั้นใต้เตียงจึงรกเกะกะเต็มไปด้วยข้าวของต่างๆ ซึ่งตามหลักฮวงจุ้ยแล้วถือว่าไม่ดี เพราะจะทำให้ชีวิตติดขัดทั้งการงาน การเงิน ส่วนคู่สามีภรรยาก็มักจะทะเลาะเบาะแว้งกัน วิธีแก้ไขคือจัดระเบียบใต้เตียงให้สะอาด โล่ง และปัดกวาดทำความสะอาดเสมอ มีคำกล่าวที่ว่าบ้านช่องรกเป็นนรกชนิดหนึ่งความรกรุงรังของบ้านไม่ใช่ความบังเอิญแต่ไหลมาจากใจที่ดูดายมักง่ายขี้เกียจจัดแจงสะสางบ้านเรือนร้อนเป็นไฟ จากโทสะของคนอยู่อาศัยเป็นนรกขุมหนึ่งเสียงทะเลาะด่าทอบงเบ้งไม่ได้ดังขึ้นเองลอยๆจากอากาศแต่ไหลมาจากใจร้อนๆขาดเมตตาต่อกันบ้านช่องเป็นระเบียบเทียบได้กับวิมานหลังหนึ่งความเป็นระเบียบเรียบร้อยสบายตาไม่ใช่ความบังเอิญแต่ไหลมาจากใจที่มีวินัยไม่ขี้เกียจเก็บกวาดเช็ดถูบ้านเรือนเย็นเหมือนน้ำจากการรินเมตตาปราณีให้กันเป็นสวรรค์ชั้นหนึ่งซึ่งรัศมีสว่างแห่งความการุณหาใช่สายลมแสงแดดที่ฉายเองแต่ต้องแผ่ผายมาจากใจที่สบายจริงจากการรู้จักเห็นแก่ผู้อื่นเห็นแก่ใจที่สบายของคนร่วมบ้านมากกว่าใจที่มักง่ายของตัวเองใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานอะไรอะไรไหลมาจากใจ บ้านไหนมีแต่ใจเย็นๆก็เห็นด้วยตาเปล่าว่าเหมือนสวรรค์บ้านไหนมีแต่ใจร้อนใจร้อนก็ร้อนเผาราวนรกตั้งแต่นึกถึงส่วนบ้านไหนมีทั้งใจร้อนและใจเย็นปะปนกันก็ผันผวนปรวนแปรเอาแน่ไม่ได้วันไหนฝ่ายเย็นชนะก็เหมือนวิมานดินวันไหนฝ่ายร้อนได้ชัยก็กลายเป็นถิ่นปีศาจเมื่อถามตัวเองว่านึกถึงบ้านแล้วนึกถึงอะไรหากนึกถึงสวรรค์ก็ควรนึกยินดีมีแก่ใจรักษาไว้แต่หากบอกตัวเองว่านึกถึงบ้านแล้วนึกถึงนรกก็ควรตกลงกับตัวเองให้เด็ดขาดว่าความร้อนจะเริ่มจากใจใครไม่เป็นไรขอให้จบลงที่ใจเย็นๆของเราเองทำไว้ในใจว่าเราเย็นได้คนหนึ่งก็เหมือนได้น้ำขึ้นมาบ่อหนึ่งในนรกแห่งความแห้งแล้งนี้หรือกระทั่งได้ฉายแสงขึ้นมาที่ปลายอุโมงค์นรกบ้างแล้ว สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ที่ได้จัดทำเนื้อหาดีๆแบบนี้มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันการให้ธรรมะข้อคิดคติธรรมเป็นทานถือเป็นการให้ทานที่ได้บุญสูงสุดและขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังในครั้งนี้ขอให้ท่านผู้ฟังประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ